สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะโรงเรียนปัญจนวิทย์ กับคุณครูที่สิทธิศาสตร์ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ จำนวนนับสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะนักเรียน วันนี้เราจะเรียนในเรื่องหลักสิบและหลักหน่วยนะคะนักเรียน เราไปดูกันนะคะ จำนวนนับสิบเอ็ดถึงยี่สิบคำว่าถึงนะคะนักเรียนจำนวนนับสิบเอ็ดถึงยี่สิบก็คือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะคะสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะคะนักเรียนจำนวนนับสิบเอ็ดถึงยี่สิบเป็นตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักนะคะนักเรียน เป็นตัวเลขแสดงจำนวนสองหลักนะคะ มีหลักหน่วยกับหลักสิบนะคะนักเรียน หลักหน่วยคือ เป็นหลักที่อยู่ทางขวาสุดนะคะนักเรียนเวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะจำนวนนับสองหลักนะคะจำนวนสองหลักก็คือจะมีตัวเลขอยู่สองจำนวนนะคะนักเรียนจำนวนที่อยู่ขวามือเป็นหลักหน่วยนะคะจำนวนที่อยู่ซ้ายมือเป็นหลักสิบนะคะเราไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียน ดูตัวอย่างนะคะ สิบสามนะคะสิบสามเป็นจำนวนนับสองหลักนะคะนักเรียนดูนะคะเขาบอกว่าจำนวนที่อยู่ขวามือคือหลักหน่วยนะคะนักเรียนจำนวนที่อยู่ซ้ายมือคือหลักสิบนะคะนักเรียนไปดูตัวเลขอะไรคะ จำนวนนับสามนะคะอยู่ขวามือนะคะจำนวนนับสามอยู่ขวาแสดงว่าจำนวนนับสามเป็นหลักหน่วยนะคะนักเรียน หนึ่งอยู่ซ้ายมือนะคะนักเรียนหนึ่งอยู่ซ้ายมือนะคะนักเรียน แยกหลักหน่วยหลักสิบให้ได้นะคะวันนี้ หนึ่งเป็นหลักสิบนะคะนักเรียน ต่อไปเราไปดูตัวอย่างนะคะคุณครูจะให้นักเรียน แยกจำนวนนับนะคะ เป็นหลักสิบและหลักหน่วยให้ได้นะคะนักเรียน หนึ่งสิบกับสองหน่วยนะคะนักเรียนหนึ่งสิบกับสองหน่วยคือสิบสองนะคะหนึ่งสิบกับสองหน่วยจำนวนนับนั้นคือสิบสองนะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะหลักหน่วยคืออยู่ขวามือนะคะขวาสุดคือหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยคือสองนะคะหลักสิบคือ หนึ่งนะคะนักเรียน ไปดูตัวอย่างกันอีกนะคะ นักเรียนดูคลิปแล้วฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝึกตอบคำถามนะคะ หนึ่งสิบกับห้าหน่วยนะคะจำนวนนับนี้คือสิบห้านะคะนักเรียน เราไปดูนะคะ หลักหน่วยอยู่ขวามือนักเรียนดูเลยค่ะหลักหน่วยคือห้า หลักสิบคือหนึ่งเก่งมากค่ะ เราไปดูอีกนะคะ หนึ่งสิบกับแปดหน่วยนะคะจำนวนนับนั้นคือสิบแปดนะคะนักเรียน เราไปดูหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยอยู่ขวามือนะคะหลักหน่วยคือแปดหลักสิบคือหนึ่ง มีใครตอบได้ไหม คะ ไปดูอีกนะคะนักเรียนหนึ่งสิบกับสามหน่วยจำนวนนับนั้นคือสิบสามนะคะหลักหน่วยคือ สามหลักสิบคือหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ หนึ่งสิบกับเก้าหน่วยจำนวนนั้นคือสิบเก้านะคะนักเรียนนักเรียน แยกหลักหน่วยให้คุณครูหน่อยค่ะหลักหน่วยคือเก้าหลักสิบคือหนึ่งเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะจำนวนนับนี้ราคานักเรียนสองสิบนะคะนักเรียน สองสิบเรียกว่ายี่สิบนะคะเราไม่เรียกสองสิบนะสองสิบเราเรียกว่ายี่สิบนะคะนักเรียน หลักหน่วยคืออะไรคะนักเรียนหลักหน่วยคือศูนย์ หลักสิบคือสองมีใครตอบได้ไหมคะ เก่งมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะเราเรียนในเรื่องของหลัก หน่วยและหลักสิบนะคะนักเรียนนักเรียนสามารถแยกจำนวนนับได้ว่าจำนวนนับนี้อยู่ในหลักหน่วยจำนวนนับนี้อยู่ในหลักสิบนะคะวันนี้นะคะเรามีแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะนักเรียนแบบฝึกหัดนะคะเป็นใบงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะคุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้เราจะเจอกันในชั่วโมงหน้านะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ